สักพักหนึ่ง 2-0 ใจผมในสนามรู้สึกไม่อยู่แล้วผมมองหน้ายาซินซินเอาไงดีวะกองหลังแดนใต้เนี่ย
ความรู้สึกหลังจบเกมพลิกนรก
หลังจากจบเกมเมื่อคืนที่เราพลิกนรกนะครับชนะ3-2เนี่ยผมกลับมาบ้านใช่ป่ะก็แบบพักผ่อนเลยนอนหลับฝันดีเลยนะก็ไม่ทันได้ถ่ายอะไรมากก็เลยตื่นมาวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะถ่ายคลิปนี้ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะรู้สึกว่ายัง move on จากเกมเมื่อวานไม่ได้นะฮะความสนุกยังคงอยู่ทุกคนนะสนุกมากๆนะฮะก็เลยถ่ายคลิปนี้ขึ้นมาจะมาพูดถึงความรู้สึกนะฮะตอนที่อยู่ในสนามว่ามันแบบรู้สึกยังไงบ้างตอนโดนยิง 2-0 อะไรเงี้ยแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนนะ ใช่ก็ สิ่งแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ย รู้สึกว่าดีใจมากๆผมภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน โค้ช แล้วก็กองเชียร์คือ เราชนะมาใช่ป่ะทุกคนก็อาจจะมองแค่ว่าชนะแต่จริงๆมันภูมิใจมากๆตรงที่ว่าเราโดนยิงก่อน2ลูกอ่ะคือครึ่งแรกนะ มันท้อไปแล้วอ่ะโดนยิง2ลูกนะโอกาสที่จะชนะมันมองไม่เห็นเลยอ่ะทุกคน ใช่แต่พวกเราช่วยกันสู้กันโค้ชก็แก้เกมอะไรเงี้ยจนกระทั่งกลับมาได้นะฮะพลิกชนะ 3-2 เนี่ยมันเป็นชัยชนะที่น่าภูมิใจมากๆและสิ่งที่ผมภูมิใจสุดๆนะก็คือทีมเราเป็นทีมที่ไม่มีนักเตะอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่สักคนหนึ่งเราคืออินฟู 100% นะครับเป็นทีมที่แบบคือดารายูทูบเบอร์จริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะ ใช่ก็เลยแบบรู้สึกภูมิใจจริงๆที่เราสามารถชนะได้นะครับ เมื่อคืนแบบกลับมาหลับฝันดีเลยผมฝันว่าอะไรรู้ป่ะ นี่ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆนะ ผมฝันว่าผม เขินว่าจะบอก
แต่งงาน
<laughs> ไม่ใช่เขินจริงๆเมื่อคืนนะผมฝันดีผมฝันว่าผมอ่ะ เป็นเพื่อนกับคุณท็อป <laughs> คุณท็อป Bitkub อะครับใช่คือเขามาร่วมติดกับเราด้วยนะฮะเขาเป็นสปอนเซอร์ของรายการแล้วก็มาร่วมทีมเราด้วยเมื่อวานลงประมาณ10นาทีนะแต่เขาเล่นดีนะเล่นดีด้วยเก่งมากด้วยแล้วก็โอเคเลยแหละคือเราไม่เคยซ้อมด้วยกันแต่ว่าเมื่อวานเล่นได้นะแล้วก็จนผมเก็บไปฝันว่าผมเป็นเพื่อนกับเขาอะ ซื้อบิตคอยอะไรเงี้ย <laughs> มันแค่ความฝันนะเพื่อนนะแล้วก็ฝันว่าแบบ พี่เนทพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยทั้งทีมนะเพราะว่าพี่เนทเคยบอกไว้ว่าถ้าชนะบ้าบอลชนะไฟไนท์ได้เนี่ยพี่เนทจะพาไปเที่ยวพูลวิลล่า3วัน ต่างจังหวัด แบบคืนละหลายหมื่นเลยนะฮะเขาบอกก็ ฝันพังๆแล้วนะทุกคนคือฝันดีนะเมื่อคืนนะ <laughs> ก็ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็เลยแบบยัง move on ไม่ได้นะฮะก็จะมาพูดถึงความรู้สึกนะเราภูมิใจมากๆดีใจมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะตอนที่อยู่ในสนามนะ ในมุมมองของถ่ายทอดสดเนี่ยอาจจะไม่เห็นมุมนี้นะฮะก็คือ ตอนที่เราโดนยิง 1-0 เนี่ย จะเห็นได้ว่าลูกนี้ผมไล่ไม่ทัน ผมเป็นคนที่วิ่งไล่คนที่เขายิงประตูได้นะแต่ว่าผมไล่ไม่ทัน คือในสนามจังหวะนั้นน่ะผมมองที่บอลแล้วก็มองที่เขาเนี่ยผมว่าถ้าผมสไลด์จริงๆเนี่ยสไลด์ถึงแต่ความที่ว่ามันอยู่ในเขตโทษมันใกล้เขตโทษมากๆผมเลยรู้สึกว่าผมไม่อยากสไลด์อ่ะผมกลัวว่าจะเป็นจุดโทษอะไรแล้วก็ใบแดงเพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจว่าผมก็เลยไม่ได้สไลด์เข้าไปแบบไม่ได้พรวดนะสุดท้ายเขายิงคมมากแล้วก็เข้าไป 1-0 วินาทีนั้นนะผมคิดในใจแล้วเอาแล้ว Fizart VLOG กองหลังแดนใต้ <laughs> โม้ไว้เยอะ ลูกนี้โดนเลยฮะโดน 1-0 ผมกดดันนะกดดันจริงๆตอนนั้นน่ะ ก็ยังโอเคนะ 1-0 นะ สักพักหนึ่ง 2-0 เอ้ย ผมใจผมในสนามรู้สึกไม่อยู่แล้วแบบผมมองหน้ายาซินเอาไงดีวะกองหลังแดนใต้เนี่ย แบบโดนคอมเมนต์บอกแน่นอนเป็นไงล่ะกองหลังแดนใต้นัดนี้เจอของจริงอะไรมาเนี่ยผมคิดในใจ ไหลแน่นอนอ่ะ 2-0 แป๊บเดียว 2-0 อ่ะอาจจะ 3 4 5 6 0 อ่ะ แต่เรา เสียสมาธิมากแต่ยังดีที่มันจบแค่ 2-0 ในครึ่งแรกนะครับแต่พอจบเกมเนี่ย เรามาเรียกประชุมทีมกัน ต้องชมโค้ชโค้ชนี่แบบจิตวิทยาดีมากนิ่งมากนะครับโค้ชบอกทุกคนให้ลืมไปช่างมันอ่ะผ่านมาแล้วครึ่งแรก 2-0 ช่างมันให้ลืมไป ครึ่งหลังเราแก้เกมโค้ชเปลี่ยนมาเล่นหลัง 4คือแรกๆอ่ะเล่นหลัง3หรือว่าหลัง5นะเพราะว่าจะมีอีก2คนมาช่วยใช่ป่ะเอาง่ายๆคือเกมแรกครึ่งแรกนะเรา เน้นรับ5คนแต่พอครึ่งหลังเราเล่นแค่4คนแล้วก็ที่เหลือก็คือเติมเกมบุกอ่ะนะเพราะว่ามันโค้ชบอกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียละ เราแพ้แล้วถ้าเราไม่สู้เราไม่บุกเราก็อาจจะโดนเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแรกเลยเปิดเกมแรกนะฮะก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็อย่างที่เห็นเลยก็คือเพื่อนๆร่วมทีม เล่นกันสู้กันมากหาช่องจนยิงได้ความขยันนะครับ ผมจะชมแต่ละลูกนะ ลูกแรกเนี่ยผมจะชม บอลอานนท์เขาเป็นคนแอสซิสต์ให้น้องโบ๊ทเนี่ยจังหวะนั้นอ่ะผมมองว่าเส้นบอลเขาสองคนแบบดีมากเข้าขากันมากนะ ผมเห็นแล้วแหละในสนามนะมุมมองของผมผมเห็นแล้วว่าโบ๊ทกำลังวิ่งไปและผมคิดในใจว่าบอลอานนท์น่าจะ อ่านเกมทันแล้วก็ส่งไปยังพื้นที่ว่างตรงนั้นแล้ว บอลส่งไปจริงๆเว้ยแล้วโบ๊ทก็วิ่งไปจริงๆวิ่งไปแบบถึงบอลอ่ะแล้วก็จบมีเวลาเหลือเฟือสุดท้ายก็เข้าไปแล้ว 1-0 นะทุกคนลูกนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วดีใจมากนะฮะเพราะว่ามันปลดล็อกไง แล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องจุดเปลี่ยนผมมองว่าลูกนี้ก็จุดเปลี่ยนนะมันเป็นโมเมนตัมเปลี่ยนนะทุกคนคืออีกฝ่ายพอโดนยิง 2-1 ใช่ป่ะ เขาก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเสียขวัญ ส่วนพวกเราเนี่ยที่ไล่มา 2-1 เนี่ยเรามีกำลังใจ เกมก็เลยแบบพลิกผมว่าเนี่ยจุดเปลี่ยนคือเราได้ประตูตีเสมอ 2-1 เร็วในครึ่งเวลาหลังเนี่ย จุดเปลี่ยนพวกเขาก็อาจจะแบบมีเสียขวัญใช่ไหมสักพักหนึ่งว่าได้ลูกที่2ลูกที่2เนี่ยผมย้อนไปดูไฮไลท์เนี่ย ต้องชมความขยันของสเตฟานอยู่ไกลลูกบอลมากนะผมไปดูเนี่ยอยู่ไกลมาก แล้วใครไม่รู้ส่งไปแล้วก็น้องโบ๊ทเนี่ยน้องโบ๊ทเล่นไม่ได้เพราะล้ำหน้าแต่สเตฟานอยู่ไกลวิ่งมาแบบความขยันเข้ามาจนกระทั่งเอาบอลได้แล้วก็ยิงประตูได้ใช่สุดยอดมากตรงนี้นะฮะต้องชมความขยัน นะครับแล้วก็พอตีเสมอ 2-2 เนี่ยบอกเลยว่า เฮ้ย มันมาว่ะเรากลับสู่เกมอะทุกคน ใช่กองหลังพวกเราก็ยิ่งรู้สึก แบบเฮ้ยต้องเต็มที่ผมบอกยาซีนบอกแบ็กซ้ายแบ็กขวาบอกว่าเฮ้ยเรา4คนอย่านะอย่าแพ้นะไม่เอาเพิ่มนะเพราะว่าเรากลับมาแล้วเราจะพลิกชนะอย่างเดียว
ในคอมเมนต์ 5
สุดท้าย แบบพวกเราแน่นจริงๆแน่นจนกระทั่งแบบ กองหน้าเราก็แบบยิงได้อีกลูกหนึ่งนะฮะเป็นลูกของ ลูกที่3เป็นลูกของบอล อานนท์นะครับมันมาจากลูกฟรีคิกในเขตโทษนะฮะที่ว่ากองหลังเขาส่งให้ประตูใช่ป่ะแล้วก็ประตูก็รับกับมือซึ่งมันไม่ได้ไงกองหลังส่งบอลคืนมาก็เลยเป็นฟรีคิกในเขตโทษ แล้วรู้ป่ะ ผมไปย้อนดูน่ะจังหวะเนี่ย มันเริ่มต้นจากผม อันนี้ไม่ได้อยากโม้นะ ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ผมมีส่วนกับลูกนี้ 100% ลูกที่ประตูเขาจับอ่ะ คือลูกที่ผมเคลียร์ ถ้าไปย้อนดูเนี่ย จังหวะนั้นผมไม่รู้อะไรผมเตะสาดยาวขึ้นไปใช่ป่ะ แล้วก็กองหลังเขาอ่ะ ก็มีพี่โอรู้สึกพี่โอวิ่งบีบไงทำให้กองหลังเขาที่ถึงบอลก่อนก็จริงแต่กองหลังเขาส่งให้ประตูและความขยันของทีมเรากองหน้านี่แหละกดดันทำให้ประตูเขารับเข้ามือในที่สุดสุดท้ายก็กลายเป็น ลูกฟรีคิกในเขตโทษ อย่างน้อยก็ภูมิใจว่าลูกนี้เราเป็นคนโยนเข้าไป นะใช่ไปดูได้นะครับก็ได้ลูกฟรีคิกลูกนี้เราไม่ได้ซ้อมกันเลย ตอนได้เครียดมากเราไม่ได้ซ้อมกันเลยเราไม่คิดว่าเราจะได้ฟรีคิกในเขตโทษแบบเนี้ย ไม่ได้ซ้อมจะเห็นได้ว่าพวกเรา4คนน่ะจะมีพี่บอลอานนท์มีโบ๊ทแล้วก็มีเพื่อนๆอีก2คนนั่งประชุมกันน่ะประมาณ2นาทีได้เกือบ2นาทีอะจังหวะนี้ประชุมกันนานมากจะเล่นยังไงนะครับผมก็นั่งลุ้นอยู่คือผมเป็นกองหลังผมเกมมัน 2-2 ผมจะไม่ขึ้นไปช่วยผมอยากยิงประตูนะแต่ผมเล่นเพื่อทีมก่อนตอนนั้นน่ะทุกคนก็พูดอย่างนี้กันหมดยาซินก็อยากจะขึ้นผมบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเรายังอยู่ในเกมเราเล่นเพื่อทีมก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปก็ผมเชื่อใจเขา2-3คน เชื่อใจว่าเขาจะยิงได้ แต่พอยิงจริงปุ๊บติดบล็อกไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โอเคแต่ความขยันความเก่งของน้องโบ๊ทเนี่ยลากบอลไปเก็บบอลได้แล้วก็ลากบอลไปข้างๆสนามแล้วก็ เปิดเข้ามาแล้วก็บอลอานนท์ยิงเข้าไป 3-2 พลิกนรก ถอดเสื้อเลยนะบอลอานนท์ถอดเสื้อเลย คือจังหวะนั้นอ่ะผมวิ่งไปดีใจด้วยเลยเพราะว่ามันระเบิดแบบบ้าจริงๆแบบรู้สึกแบบหุ้ย ครึ่งแรกกูโดน 2-0 ครึ่งหลังกูพลิกมา 3-2 อ่ะแล้วโอ้โหมัน
ใน
มันเกินจะบรรยายจริงๆทุกคน บอลอานนท์กับโบ๊ทคำสิงห์อ่ะเขาเล่นเข้าขากันมากและความที่เขาโยนเสื้อมาใช่ป่ะปุ๊บเขาโยนเสื้อไปปุ๊บ เขาถอดเสื้อเขาโดนใบเหลืองแล้วใช่ป่ะผมหยิบเสื้อของบอลอานนท์อ่ะ ขึ้นมาชูเลยแบบเชื่อมึงเก่งเกินตัวบั๊กอ่ะตัวบั๊กของทีมอ่ะคือซีซั่นแรกเราไม่มีเขาซีซั่นนี้เรามีเขาอ่ะรู้สึกได้ว่าเกมรุกของเราอ่ะมันเปลี่ยนเขายิงตรงกลางก็จริงนะแต่มันส่งผลมันทำให้กองหน้าเราเล่นง่ายขึ้นไม่ใช่แค่น้องโบ๊ทนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่โอกองหน้าพี่บอสพี่ขวัญอะไรทุกคนคือมันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีกองกลางที่พาบอลขึ้นหน้าได้ ซีซั่นแรกถ้าทุกคนดูเนี่ยจะเห็นว่าเราขาดตรงนี้แต่พอมีน้องเข้ามาเติมเต็มเนี่ยไม่ใช่น้องแหละพี่ เขาน่าจะอายุมากกว่าผมแหละบอลอานนท์เยอะกว่าใช่พี่บอลอานนท์มาเติมเต็มตรงนี้ทำให้เล่นง่ายขึ้นแม้แต่น้องโบ๊ทเองหรือใครก็แล้วแต่เล่นง่ายขึ้นนะครับสำคัญมากๆทุกคน ก็ เราพลิกมาได้ 3-2 ใช่ไหมแต่มันยังไม่จบเพราะว่าเวลาเหลืออีกเยอะ น่าจะประมาณ 10-15 นาทีได้คือโคตรนานเลยหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แบบผมคิดในใจกรรมการหมดเวลาได้แล้วหมดเวลาได้แล้วเรา 3-2 แล้วแต่มันนานมากรู้สึกไม่รู้ว่ากี่นาทีแต่รู้สึกมันนานมากนะแล้วก็ผมก็แบบปล่อยไปไหลไปตามธรรมชาติแล้วก็สุดท้าย มันมีจังหวะที่เราเกือบโดนยิงแต่กองหลังเราช่วยกันได้ภูโตก็มาช่วยยาซินก็มาช่วยทุกคนช่วยกันอ่ะคือเล่นเพื่อทีมจริงๆทุกคนแต่ละคนสู้กันสุดอ่ะผมชอบมากผมถึงบอกว่าผมภูมิใจในทีมนี้มากๆนะฮะ ใช่พวกเราทุกคน เก่งมากๆนะครับทุกคนแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์ 3-2 นะฮะระเบิด บ้าแบบสติแบบโอ้โห มันเกินจะบรรยายจริงมันแบบโอ้โหชนะแบบ ชนะเข้าใจปะ สะใจมากนะฮะคือมันเป็น3แต้มมันเป็นชัยชนะที่มันมาจากการพลิกอ่ะ ถ้าเราชนะ 3-0 ตั้งแต่แรกมันรู้อยู่แล้วว่าเราจะชนะเข้าใจป่ะมันแบบไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ความที่ว่าเราพลิกชนะทุกคนมันสนุกมากแล้วก็จะเป็นแมตช์ที่ไม่มีวันลืมผมพูดได้เลยว่าแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่มันที่สุด ตั้งแต่ผมเล่นไอดอลลีกมา ผมเชื่อว่าคนดูทางบ้านเนี่ยถ้าติดตามแล้วก็เชียร์ออนไลน์ออลสตาร์จริงๆอ่ะ เขาจะลั่นบ้านเลย กระโดดลั่นบ้านเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์น้องๆเขาก็บอกว่าจังหวะนั้นลั่นบ้านเลยพี่ตะโกนเสียงดังมากคือใครจะไปคิดนะทุกคนคือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าทีมเขาอะไรนะคือทีมเขามีนักบอล แบบอย่างพี่ลีซอร์พี่ไมเคิลเบิร์นอะไรเงี้ยเคยเป็นนักเตะอาชีพนะแล้วก็ มีพี่คนนั้นอีกคนหนึ่งที่ยิงประตูแรกนะ ใช่คือผมรู้สึกว่า เขาไม่ได้โกงนะมันก็ถูกต้องตามกติกาเล่นได้อยู่แล้วแต่แค่แบบ พวกเราอะทีมเราคือไม่มีอะไรแบบนี้เลย ส่วนทีมเราก็เรียกได้ว่าเป็น influ 100% อะมีบอลอานนท์กับโบ๊ทสองคนอะที่รู้สึกว่าเด่นเพราะว่าเขาเป็น influ ด้านกีฬาไงอย่างเช่น บอลอานนท์เขาก็สอนใน TikTok เขาเล่นบอลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยนะส่วนโบ๊ทก็เป็น academy อะไรเคยอยู่เมืองทองแบบเป็นยุทธชุดเยาวชนอะนะก็ยังถือว่าเป็น influ 100% อะแบบ influ แบบ เยอะมากๆอะ ใช่รู้สึกว่าภูมิใจในตรงนี้มากๆนะคือไม่ใช่จะบอกว่าทีมอื่นเอานักบอลมาแล้วแบบ โกงอะไรไม่ใช่จะบอกอย่างนั้นนะคือมันได้แล้วตามกติกาจริงๆทีมเราก็เอาได้นะใช่แต่ว่า เรายังไม่เอานะครับเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นตามคอนเซ็ปต์ของทีมเรานั่นก็คือไอดอลจริงๆนะฮะ ใช่ก็ภูมิใจมากๆครับเดี๋ยวมาถามกองเชียร์หน่อย
ลุ้นผมเนี่ยเมื่อวานอยู่กับแม่น้องโบ๊ท
เป็นไงบ้าง
แม่ถามเวลาทุกๆ1 นาทีแม่ถามว่ากี่นาทีแล้วลูกอีกกี่นาทีจะหมดเวลาลูก
แม่น้องบดเชียร์ข้างๆแบร์
ใช่แม่ว่าโอ้คือแบบโอ้โหโคตรตื่นเต้นอ่ะดูครึ่งแรกก็2-0ท้ออยู่นะแต่ว่าดูการเล่นของพวกเราและแบบทุกคนมีสติมีสมาธิ คิดว่าน่าจะตีเสมอได้คือเมื่อวานแค่หวังแค่ตีเสมอนะ
เหมือนกัน
แต่มาลุ้นช่วงสุดท้ายเนี่ยโค้งสุดท้ายอีกประมาณ10-15 นาทีสุดท้ายไหม
ใช่ใช่
คือแบบปุ๊บโดน3-0ก็หลังจากนั้นคือเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีวะ
<laughs> คือทีแรกนะเอาจริงเราไม่ได้หวังถึงชนะนะเราหวังแค่ตีไข่แตกก่อนอะพอตีไข่แตกปุ๊บเอาเสมอได้หวังเสมอตอนเสมอ
ใช่
2-2 เราคิดว่าโอเคจบแล้วเกมนี้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วแต่มันเสมอแล้วไงก็เอาให้สุดเลย
แต่ว่า เมื่อวาน ใช่เมื่อวานนักเตะของเราเนี่ยคือแบบทุกคนเนี่ยมีพลังหมดเลยนะคือแบบเหมือนไม่แผ่วอ่ะ คือเหมือนกับว่าของเขาเนี่ยอย่างน้อยคือแบบดูของเขาเวลาขึ้นไปปุ๊บบางทีก็เสียแบบหมดแรงอ่ะแต่นักเตะเราคือแบบทั้งที่ไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพอย่างที่
ใช่ อ่า
Fizart ได้บอกเมื่อกี้แต่ว่า ทุกคนสู้แล้วก็แข็งแรง
ใช่
กว่าเกมที่ผ่านๆมา
พวกเราฟิตร่างกายกัน
มากขึ้นมาก
เราซ้อมอาทิตย์ละครั้งก็จริงใช่ป่ะแต่ว่าเราอ่ะมีการส่งการบ้านให้โค้ชดูคือต้องวิ่งอ่ะต้องวิ่งแล้วก็ส่งหลักฐานไปว่าเราวิ่งอะไรประมาณเนี้ยคือพวกเราฟิตกันทุกคนนะใช่บางคนไม่ฟิตอย่างเช่นผมนี่แหละมันตื่นสนามตื่นสนามตื่นสนามแล้ววังเป็นไงบ้างเกมเมื่อวาน
อื้อหือ
กรีดจนหมดเสียงครับ
ขับรถไปก่อนไหม
เสียงแหบเลยเมื่อคืน
เสียงแหบ <laughs> เสียงแหบ
ร้องเพลงครับ
เออจริงๆก็เหมือนแบ็กกองบอกเมื่อกี้อะ
ว่า
คิดแค่ว่าจะตีเสมอ
เสมอ ตีเสมอก็พอใจแล้ว
เออเพราะเราก็เล่นได้ไงแต่แค่จบสกอร์ไม่ได้ แล้วพอแบบได้3-2โอ้โหไม่รู้ลืมตัวแล้วตอนนั้น
ตะโกนผมเห็นในคลิปอะในคลิปที่เขาถ่าย story เขาอะ
เออตะโกน เสียงแหบเสียงแตกเลย
ถึงตอนนี้ผมก็ยัง move on ไม่ได้คิดแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ดีใจ
นี่ อยากไปเตะอีก
ทุกคนที่ดูคลิปนี้รู้สึกยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะ ส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนทุกคนผมขอตัวไปหาอะไรทานก่อนทุกคนไว้เจอกันนะครับ